สวัสดีค่ะพี่น้อง อีกวันค่ะ เราจะพาไปเก็บผักไปดูว่าเราจะได้ผักอะไรกันนะคะเนาะ โอ้โห วันหยุด3วันนี้สุดยอดเลยค่ะ สบาย เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บผัก เก็บผัก โอ้โห ไปดูกันค่ะพี่น้อง ว่าเราจะได้ผัก ดูพี่น้องดู ดูค่ะ ขอหน่อยเถอะ งามโพดงามเหลือ ขอไปเป็นดอกไม้ประดับหน่อยเถอะ อะไรจะงามขนาดนั้น ดูค่ะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งอะไรเต็มไปหมด นี่ค่ะ ผักเสี้ยนเรา ผักเสี้ยนค่ะพี่น้อง ยอดงามงามค่ะ นั่นค่ะพี่น้อง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง เยอะมากค่ะพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ ผักชีล้อมนะคะเนาะ กำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ความงามของเขาป้า นี่ค่ะ ดูค่ะพี่น้องความงามของเขา ดูยอดเขาค่ะพี่น้องยอดเขาดูค่ะ ยอดอย่างใหญ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ใช่หมดเลยค่ะพี่น้องนี่ ดูดูดูยอดนี้ยอดนี้อู้พี่น้องดูยอดนี้ นี่ค่ะ ดูค่ะพี่น้องเราเลือกเอาแต่ยอดงามๆมันค่ะ ดูค่ะ มาด้วยค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะแมเซอร์แมเซอร์ มาค่ะมาค่ะ มาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง มาเก็บนำกันจ้ะเขากำลังเกิดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวประมาณอีกอาทิตย์หน้ามันก็แก่แล้วค่ะ มันก็ไม่มีให้เก็บแล้วค่ะเนาะอุ้ยดูยอดนี้พี่น้อง ดูยอดเขา มีแต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ดูค่ะ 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 นี่ค่ะ ดูค่ะพี่น้องดู ดูค่ะ ไม่ใช่พูดเอาเด้พี่น้องมันเยอะจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เอารถมาใส่เอาก็ไม่หมดค่ะพี่น้อง สะออนค่ะ ดูค่ะดูยอดเขาแต่ละยอด พี่น้องดูยอดเขาแต่ละยอด นี่ค่ะ ดูยอดเขา ความงามของเขาค่ะ นี่ มันเยอะเกินค่ะพี่น้องไม่รู้จะเก็บยังไงละ เอายอดนี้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  นี่ เสียงดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เราได้2ผักอันนี้คือยอดตั๊กแตน ป้า พี่น้อง นี่ค่ะแม่นหมดเลยค่ะพี่น้อง ดงผักบุ้งฝรั่งค่ะพี่น้อง ดงผักบุ้งฝรั่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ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  นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดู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 พี่น้องดู ใช่หมดเลยค่ะใช่หมดเลยค่ะ พาด อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ฟักบ้ง ป้า นี่ค่ะป่าแถวนี้เป็นริมทะเลค่ะพี่น้อง เขาจะมาออกกำลังกายมาเดินเที่ยวมา พาน้องหมามาเดินหรือว่าทำกิจกรรมค่ะพี่น้อง กิจกรรมวันหยุดนะคะเนาะ แต่ผักป่ามันก็มีหลายชนิดค่ะพี่น้องบางทีบางอันฝรั่งเขาก็กินบางอันเขาก็ไม่กินเหมือนเรานี่แหละค่ะพี่น้อง คนไทยเราอยู่ไหนเราไม่อดหรอกค่ะพี่น้องเรารู้จัก อะไรนะทำมาหากินเนาะค่ะเนาะเหมือนกับแบบ รู้จักหาอยู่หากินค่ะพี่น้อง รู้จักหาอยู่หากิน คนไทยเราอยู่ไหนก็ไม่ เป็นไร หาอยู่หากินนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ดูพี่น้องดูยอดเขา ตำแยเขาเอาไปทำซุปค่ะพี่น้อง ฝรั่งเขาเอาไปทำซุปเนาะค่ะเนาะ ซุป ส่วนมากฝรั่งเขาจะไปทำซุปกัน ฝรั่งเขาก็กินค่ะ ซุป วันนี้เราได้ผักหลายอย่างเลยพี่น้อง โอ้โห ดอกฟันสิงโตสวยมาก ลมมาก ลมแรงค่ะพี่น้อง โอ้ ดูค่ะ ลงไปไม่รอเลย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ต้นฟันสิงโตค่ะพี่น้อง เราไปกินกับส้มตำก็อร่อย ทำสลัดก็ได้ค่ะพี่น้อง โอ้โห กอยักษ์กอใหญ่เลยพี่น้อง ดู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  ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห อะไรจะสวยงามขนาดนั้น นี่ค่ะ นี่คล้ายๆใบ เป็นใบไอ้นี่ไหมพี่น้อง ต้นเป็นต้นหูแมว เป็นใบหูแมว ดูพี่น้องดู ดูค่ะ ขอหน่อยเถอะ งามโพดงามเหลือ ขอไปเป็นดอกไม้ประดับหน่อยเถอะ อะไรจะงามขนาดนั้น ดูค่ะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย ได้เห็ดเยอะมาก ไปค่ะพี่น้องกลับบ้านกัน